วราเทพหวนคืนรังเก่าโผล่ประชุมใหญ่เพื่อไทยเคลียร์ลุงป้อมแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคเพื่อไทยว่ามีการจัดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่หลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักบรรดาแกนนำและสมาชิกพรรคเพื่อไทยเดินทางมาเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงอาทิ นางสาวแพทองธาร นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรองนายก ในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรองนายก นายประเสริฐจันทรวงทอง อดีตรองนายก นายสมศักดิ์เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ อดีตรองมช.คลัง และเป็นที่น่าสังเกตว่าการประชุมวันนี้ได้มีนายวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก นายกรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกที่ย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกได้เดินทางมาที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้ด้วย โดยนายวราเทพกล่าวว่าวันนี้มาทักทายและพบกับผู้ใหญ่ในพรรคซึ่งไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมโดยจะนัดหมายเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคอีกครั้งปัจจุบันมีสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐอยู่กับตนสองคนและได้คุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว